สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆคนครับมื้อนี้ก็ โชคดีอยู่ครับย่างออกมาหลังจากที่ไปหาพ่อผ้าแล้ว พ่อพอลี่กับแม่มิงพอดีครับเรามาปลูกผัก ห้องถามเล่าบางหันเราว่าเราฝันดี
ฝันดีจะฝันว่า
<laughs> อ๋อพอลี่นี่บ่ธรรมดาเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวติดถามเดี๋ยวเดี๋ยวติดพากันว่าเอาช่องของพ่นไปอยู่ใส่มาคือบ่มาหาพอลี่จักเทียนี่
ฝันว่า
มาตามเลขฝันนำเราเป็นจังไดก็พอบอกความฝันให้ฟังมึง
อันอันฝันนั่น แล้วจะเว่าเรื่องของเก่าก่อนเนาะมืองวดเรื่องงวดแล้วมาฝันว่างวดแล้วมาฝันว่าไปเก็บเห็ด ไปเก็บเห็ดนี่ ดอกบานอยู่ทางนี้บาทนี่ขวดใบไม้ขึ้นนี่มีแต่ไข่เฮากำปั้นนี่กองโจโก้
อื
ปาดโอ้
ม
ว่า ว่ามัน
ว่ามันสี่อันเจ็ดศูนย์
ว่ามันเจ็ดหกศูนย์ศูนย์หกเจ็ดนี่ล่ะ
ปลาสามตัวตัวหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันน่ะ
เออบาทนี้ จะซื้อศูนย์เจ็ดตัวเดียวอันอัน อันหก
หกศูนย์หกสี่ดำ
หกศูนย์ ว่าซื้อครับว่าไปซื้อหกหนึ่ง
โอ้ยมันเสียดายแต่พอ
จนจนว่าบาทนี้มาฝันอีกวันมาฝันอีกวันฝันว่าเห็ดนี่เกิดที่สูงสูงประมาณจักห้าศอก
เดี๋ยวเดี๋ยวงวดนี้มันบ่
งวดนี้ฝันเมื่อคืน
หนึ่งพฤศจิกาหกหานี่เอาเฝ้าฟังท่านผู้ชมเฝ้าฟังเอา
ฝันเมื่อเช้านี่เอง ฝันวังช่วงตีสี่ตีห้าเนี่ยมันตันเน่ายากนะหมูน้อยนอนอันไปนอนไปนอนมามันฝันหลับเนาะ ป้าเห็ดจะได้เกิดถ้าเกิดในแท้พะนะอยู่เทิงต้นไม้ใกล้กันบืนขึ้นไปขึ้นไปเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาได้หลายแล้วบาดนี้ พอตะอวยลงมาเลี้ยวขึ้นไปที่สูงอีก เป็นดอกบานห่วย กูสิ ขึ้นไปอีกมันสิผูนะเอาไม้กูยันพากูหักนะพะนะสั้นบาดนี่จับสั้นนี่สิ จับสั้นเห็ดตกลงข้างล่างพุ่นนะบาดนี้
อืม
โอ้ยไม้ต้นมันเกิดเห็ดโอ้เห็ดอันต้นไม้ซี่ตัวพะนะ จะได้ว่าห่วย ไม้ซี่เห็ดเกิดที่ต้นซี่นี่มันก็เลยตีซี่หกไปเลยนะว่าง่ายๆใช่ไหม
ปาด
ตีหกซี่ซี่หกไปเลยเนาะ
เอาแบบว่าต้องติดขัดเลยครับท่านผู้ชมชัดเจนเลยสี่หกหก
เออ
แย่กันฟัง
สี่
เออ
อยู่ยกยกเนี่ย
มาตรงกันคักเถอะ
เป็นตะกวนก็เลยอุ้ยเดี๋ยวตะกวนสนอก
อันนี้แหละ
ครับ
เห็ดเกิดทั้งต้นซี่ตายเนาะ คือแต่ว่าศูนย์อีกสันนี้แหละว่าคือมันหกสี่ศูนย์ศูนย์สี่หกสันนี้เลยนี่ ฝันนั่นนี่ว่าฝันนั่นเถอะแต่มันเป็น้
โอ
มื้อเช้าขันฝันมื้อเช้านี่ไหมมัน
โอ
ช่วงตีสี่มาหาตีห้าซื้อตีห้านี่ล่ะเพราะว่าหมูน้อยแล้วมันมันนอน
้
ลุกขึ้นมาหาเบิ่งหมูแล้วตีสาม ไปนอนไปนอนมามันหลับอ่ะผู้เมียขึ้นโอ้ย ตีห้ากว่าพุ่นแล้ว
อืม โอ้ยจังไดขอให้ฝันนี่เข้าตรงๆเลยครับท่านผู้ชมเด้อโชคดีพ่อพอลี่
ฝัน มาสองเที่ย งวดก่อนก็ยังว่าฝันเก็บเห็ดนี่แม่ว่าว่าคิดว่าเจ้าของนี่ถือเลขคักๆแล้ว
อืม
มันบ่แม่นซะที่บาทนี่
ไปซื้อเจ็ดศูนย์หมดไปหกหนึ่งเจ็ดศูนย์นะ
ฝันเกี่ยวบ้านหัวฝายเฮียนภาษาพิงเนาะบ้านเลขที่เขาหนึ่งหกศูนย์ไป
ปาด
มา มาบอกให้ยายฟังอีกเด้อว่ายาย
ยังเว้ายังขนลุกพ่อเลย
มาบอกให้ยายฟังว่าข่อยสิตัดศูนย์ออกว่านะข่อยสิจงไว้แต่หกกับหนึ่งซื้อหกหนึ่งหนึ่งหกบักอย่างหนักอีก ยายว่าโอ้ยสิไปตัดมันได้หยังพะนะ มันสินั่นล่ะเจ้าตัดออกมันจะออกพะนะว่าแม่นอีหลี
พอดีเลยเนาะ
โอ้ยเรื่องมากมัน
ตัวกลางพอดีเลย เสียดายครับเนาะพ่อเนาะ
อืม
งวดนี้เอาชัดๆบ้างได้ตัวใดก็ฝัน
เอาไว้ชัดๆนี่ก็ว่าง่ายๆกับ ขันเป็นยังฝันมื้อเช้านี่บ่เจ้าว่าฝันมื้อคืนฝันมื้อเช้าตีห้าเนาะ เก็บเห็ดนี่ก็เห็ดก็ถือว่าหกแล้ว
เฮ็ดหกครับ
บาดนี้หกบาดนี้ก็สิว่าสี่มันเป็นจังซี่หกมันหกอยู่แล้ว ไม้ไม้ต้นนั้นเป็นไม้ซี่
อ๋อไม่ซี่
เออไม้ซี่ก็เลยเอิ้นว่าซี่ <laughs> ความหมายมัน
เอาง่ายๆเลยดิบๆเลยครับท่านผู้ชมบ่ต้อง
เอาง่ายๆ เออ อย่าไปแปลให้มันหนักสมอง
ซับซ้อน แม่นถ้าแปลหลายปวดหัว
ปวดหัวมัน <laughs> บาดนี้คันสิว่ามีศูนย์ก็ซื้อศูนย์ใส่ได้ครับก็คือว่าหกสี่ศูนย์ศูนย์สี่หกย้อนว่าไม้ซี่มันตาย
ครับ
เท่านั้นล่ะ
โอ้ตายคือศูนย์เนาะพ่อเนาะ
ตายมันคือศูนย์คันคันเลขนี่หกสี่แต่ว่าคิดว่ามันจะเป็นลางหลายกว่า ความคิดนะ
อื ม พอลี่นี่เราเป็นคนฝันแม่นเลยครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นคลิปแรกเลยครับ ในประวัติศาสตร์ที่พอลี่เรามอบโชคให้ในงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกห้าเนี่ย
โอ้ยจักมันสิเป็นบ่เป็นเนาะเนี่ยฝันคือฝันเนาะ
แต่ว่ากับเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ
เออฝันเด้อบ่แม่นบ่แม่นว่า
เนาะ
เออเลขฝันเนาะ
เออเลขฝัน
อีหยังก็เกิดขึ้นได้ครับบ่มีหยังแน่นอนครับ
โอ้ บ่มีหยังแน่นอน
ครับ แต่
มักศูนย์ก็ฝากไว้แน่ศูนย์สองสองศูนย์
อืม <laughs> ว่าง่ายๆเลยครับพอลี่นี่เราเป็นคนอารมณ์ดีครับ
คันผู้มักศูนย์ เออ
แล้วก็เป็นคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เป็น จังซั่นไป
อายุเจ็ดสิบกว่านี่ปลูกผักปลูกอิหยังได้หมดเลี้ยงหมูเลี้ยงหยังนี่แข็งแรง
เอออายุก็พอสมควรอยู่เจ็ดหนึ่ง คันถือว่าตามอายุอ่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดเด้พ่อ
เจ็ดสิบเอ็ด
อืม
ใช่เจ็ดสิบสอง
อ๋อแม่เจ็ดสิบสอง
กำลังได้ ได้รับเงินเดือนเจ็ด ร้อย ผ่านมาแล้วเจ็ดเต็มไปแล้วเจ็ดสิบเอ็ดย่างเข้าไปเนี่ยได้ ห้าหกเดือนมานี่นะ
อืม ครับพ่อกะขอบคุณพอลี่หลายๆเด้อครับที่
ไปขอให้โชคดีผู้เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาเด้อ
<laughs> โปรดใช้
ความฝันคือความฝัน
แมน
เออ
วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ฝันอาจจะเป็นจริงก็ได้หรือว่าเป็นจริงก็ได้ย่อม ไปตามสภาพมันแหละเนาะความฝันคือฝันล่ะ
แม่นครับ อันนี้ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชม
เออ
ขอบคุณพอลี่หลายๆเด้อพ่อขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่เมงเด้อ
ได้โชคดีโชคดีคร
ครับคลิปนี้ลาไปก่อนันะครับ
บ
สวัสดีครับพ่อหวัดดีหวัดดี แม่หวัดดี ครับ